มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งบางเพียงแค่ หกจุดแปด มิลลิเมตร หน้าจอแสดงผลโค้ง สาม มิติทนทานในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งจากค่าย Infinix ล่าสุดเปิดตัวแล้วนะครับ ตามหัวข้อข่าวของเราเลยก็คือมีการเปิดตัว Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus โทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งนะครับ และเขาบอกว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยมีลุ้นรับไอเทมจาก Free Fire ด้วยนะครับ Infinix ตอนนี้ได้ก้าวสู่แบรนด์โทรศัพท์มือถือระดับโลกนะครับ ที่เน้นความคุ้มค่าคุ้มราคา ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือภายใต้แนวคิดว่า Wook New Hot นะครับ พร้อมกับความแข็งแกร่งของสมาร์ทโฟนซีรีส์จึงช่วยให้การใช้งานเนี่ยเป็นไปได้อย่างรื่นไหลไม่สะดุดนั่นเองครับ สื่อนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่าโทรศัพท์มือถือ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นั้นได้สัมผัสนะครับถึงดีไซน์แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะครับที่บางเพียงแค่ หกจุดแปด มิลลิเมตร และมีดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยโค้ง สาม มิตินะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจในสโลแกนของเขานะครับ คราวนี้มาดูกันที่สเปคดีกว่าหลายๆคนสนใจเนาะ อันแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอแล้วกัน ตัวนี้รองรับมาตรฐาน ที ยู วี ด้วยนะครับ ก็ถนอมสายตรงสายตากันไปเนาะ แล้วก็ชิปเซตที่ให้มาเป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ คือสัมผัสหน้าจอเนี่ยในขณะใช้งานนะครับ ก็ช่วยในเรื่องการป้องกันละอองน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และในเรื่องของกระจกเป็น Gorilla Glass นะครับ มอบความการใช้งานเนี่ยที่สดใสและกันกระแทกอะไรทำนองนั้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ การใช้งานได้ยาวนานถึง สี่ ปีเลย ไม่ได้หมายถึงว่าแบตชาร์จที่ใช้งานได้ยาวนานขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าคุณภาพของแบตอ่าอยู่ได้ยาวถึง สี่ ปี ไม่มีแบบ เอ่อ ไม่มีพังอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่มีตุบเนาะ แล้วก็การชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์นะครับ ไม่รู้จริงไหมนะ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จนะครับที่เรา multi speed นะ ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยชาร์จแบตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกขั้นของเทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็มีระบบ เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับ ในเรื่องของการคำนวณประสิทธิภาพการทำงาน และหลายๆคนก็ถามต่อว่า และกล้องล่ะ อ่า กล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล ก็ถือว่าพอใช้งานทั่วไปได้เนาะ ระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ Night Mode เอ ไอ Face Detection เอ ไอ Voice Capture แล้วก็ RAM เอช ดี อาร์ RAW เอช ดี อาร์ นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ก็ถือว่าเน้นเรื่องของการใช้งานทั่วไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้เนาะ สเปคเกี่ยวกับการเล่นเกมอะไรทำนองนั้นเนาะ ในเรื่องของกล้องก็ถือว่า พอใช้ได้ตาม ตาม rate ราคาของเขา หลายๆคนก็ถ้าบางคนแบบเอ้ยอยากลองก็ถ้ามีให้ test ก็ดีเนาะ สามารถไปลองที่ศูนย์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าช็อปออนไลน์อย่างเดียวเนาะ ในส่วนของมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมี สาม สีนะครับ ได้แก่สีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ ในราคา ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พร้อมกับ ของแถม gift box ต่างๆ something นะครับ ก็คือถ้าซื้อกันในช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะครับ ใครที่สนใจหรือใครที่เป็น แฟนๆ Infinix อยู่แล้วนะ อยากจะอัปเกรดนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองตัดสินใจดูได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย